โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เหลือช่วงนี้ครับอยู่ผมทองนะครับผมสวัสดีครับก็นะครับทุกคนครับวันนี้ผมก็มากับเจ้ารถอ่านว่าอะไรวะ นีอินโออ่ะมันเป็น NEO อ่ะอ่านว่าอะไร no เหรอเอไอศาสตร์อ่านว่าอะไรวะเนี่ยช่างมันแล้วกันนะมันชื่อรถว่า NEO อ่ะ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันไม่รู้มันแปลอ่านว่าอะไรอ่ะ ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรจูนเจ้ารถคันนี้เองนะครับผมเจ้า NEO นั่นแหละที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ ก็ขั้นแรกเลยมาลองวงเลี้ยวกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะก็ ขอพูดถึงเรื่องรถคันนี้ก่อนแล้วกันนะผมรู้สึกว่าการเลี้ยวของมันอ่ะรถมันค่อนข้างปัดครับมันเป็นรถที่เบามากเลยนะรู้ไหม รถมันเบามากเลยสมมติถ้าผมใส่ยึดเกาะเยอะมันจะพลิกเลยอ่ะ เชื้อจูนยากครับอาจจะไปอาการเดียวกันกับพวก T20 เลยผมว่านะ แต่ว่าขับได้ครับขับได้แต่พอยให้เยอะเกินอ่ะให้เยอะให้เหี้ยด้วยเยอะมากอ่ะ ถ้าขับดีนะขับดีขับดีขับดีอยู่ขับดีอยู่ขับดีอยู่ดูดิ นั่นแหละประมาณนั้นแหละขับดีอยู่ รถมันฟรีทิ้งครับคนดูรถมันฟรีทิ้งมันดิฟรถมันดิฟ ดูเห็นปะ ดูดิ จะถามว่าขับได้ไหมก็ขับได้นะขับได้ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่เลยไม่แย่เลยไม่แย่เลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหชิบหาย ขับได้ครับคุณดูขับดีเลยโอเคเลยถือว่าผมชอบเลยนะ เฟี้ยวเลยอ่ะถือว่า ไม่ว้าวมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มาก อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะกันครับสำหรับคันนี้ วงเลี้ยวก็ได้ครับเข้าได้ขับได้เหมือนกัน ไม่ยากนะขับไม่ยากแล้วนะขับง่ายอยู่นะคันนี้ ดูดิ เวลาเบรกก็ต้องรู้จังหวะนิดนึงครับคนดู นี่ไงโดนฟุตบาททีกระเด็นเลย ไป นั่นล่ะไป ไม่ โอ้ยเชี่ยโคตรแรงอ่ะโอ้โห ชนไป ขับดีครับคุณดูไม่ได้แย่เลยอ่ะ ชิวชอบมากเลยครับวงเลี้ยวก็ดีมากเลี้ยวก็ มันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีครับค่อนข้างดี ถือว่าไม่แย่ถ้าเป็น T20 ก็อาจจะสะบัดกว่านี้อีก แต่ว่าถ้าเป็น T20 ของอีกเมืองหนึ่งจะขับมันกว่านี้อีกคนดู ดูดิเชี่ยความแรงนี่แบบสุดจัดอะดูดิ เชี่ยลากกัน300อะ ไปเฟี้ยว เฟี้ยวจัดอะ เชี่ยสุดจริง น้องสุดจริงสุดจริง สุดจริงคันนี้แรงจริง นั่นแหละ เลี้ยวเข้าโค้งอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เชี่ยเสียดายว่ะต้องรู้เหลี่ยมอ่ะต้องเป็นคนขับรถชินๆอ่ะผมก็ยังขับไม่ชินเหมือนกัน เพราะผมขับชินแล้วอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้ไงคันเนี้ย ดูดิแค่นี้ก็โหดแล้วนะ เฮ้ย ไปนั่นแหละ ชนไม้หยุดชนไม้พัก ไป ไงไป วงเลี้ยวก็น่าจะมีประมาณนี้คนดูถือว่าขับได้มันขับได้ครับคนดูมันต้องเป็นคนที่ชินรถเนี่ยจริงๆอ่ะคือถ้าแบบคนที่เพิ่งเริ่มมาขับอ่ะจะให้ขับเทปเลยมันยากครับคนดู คือเรายังไม่รู้รถไงว่ารถเราต้องเลี้ยวประมาณไหนต้องขับไปสักแป๊บนึงอ่ะถึงจะรู้ว่ามันต้องเลี้ยวประมาณไหนวงเท่าไหร่ใช้อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบ เจอโค้งเท่าเนี้ยต้องเลี้ยวเบรกเท่าไหร่อะไรยังไงคนดูมันต้องเป็นคนแบบนั้นอ่ะ เป็นคนขับประจำมันถึงจะรู้ก็นะครับคนดูจะถึงเวลาแล้วเราจะมาลองความเร็วสูงสุดกันของรถเจ้าคันนี้นะครับผมไม่รู้มันชื่ออะไรไม่รู้นะ NEO อ่ะไป <laughs> ก็นะครับความเร็วก็ไม่ต้องเสียครับคนดู เชียเชีย เชีย โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  ที่300เบรกก่อนเลย300เฮียมาจริงมาจัดอ่ะแล้วโคตรแรงอ่ะดูดิ ดูดิ เฮียมาว่ะ318 340เฮีย โหเบรกไม่อยู่เลยทีนี้มึงโห340เช็ดดอ โคตรบ้าคลั่ง <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูสูตรกันดีกว่าครับสูตรประมาณไหนนะครับนี่นะครับคนดูสูตรที่ผมใช้จูนก็จะประมาณนี้นะครับคนดู เอาไปลองปรับใช้กันได้ครับผมสำหรับผมคิดว่าก็ดีละ จริงหรือใครจะชอบแบบวงเลี้ยวเยอะก็ปรับแม่งให้มันสุดไปเลยตรงนี้นี่ แล้วก็เอาความเร็วสุดๆออก นี่ก็คือเลี้ยวโคตรจะดีเลย ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับคนดูฝากเลยก่อนแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมใครอยากให้ผมจูนรถให้ในเมืองลาซิตี้ก็ติดต่อมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปหาถึงที่เลยเจอกันครับคนดู see you bye bye ครับไปแล้ว